ออกมา ไลฟ์สดครับ วันที่สอง วันที่สิบกุมภาพันธ์ครับ <coughs> สองห้าสองหกครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่พูดใน Facebook นะครับ หรือ YouTube ครับ หรือไลฟ์สด หรือใน TikTok นะครับ ที่ได้ลงไว้ ใน <coughs> เรื่องราวต่างๆครับ เกี่ยวกับ การ คิด และตั้งใจที่อยากจะทำในสิ่งที่ อยากจะทำนะครับ และมีการ ไม่อยากจะไป มี ตำแหน่งหรือหน้าที่ใน การเมืองนะครับ เพราะผมไม่ใช่เด็กของนักการเมืองนะครับ ไม่ไม่ได้มีทีมงานเป็นนักการเมืองนะครับ ผมเนี่ยอยู่ คิด ตัวคนเดียวนะครับ คิดออกมาจากความรู้สึกนะครับ มองสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยจากความรู้สึกนะครับ สันนิษฐานสิ่งต่างๆเนี่ยจาก ชีวิตรอบตัวนะครับ และในอดีตที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้ ศึกษาหรือค้นหาใน Google หรือใน YouTube นะครับ มีบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะครับที่คิดและค้นหาครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็อยากจะออกมาอธิบายครับว่าทำไม เอ๊ะ มันมีคนคัดค้านแน่นอนครับ เรื่องนี้นะครับ อาจจะมีคนนะครับ คัดค้านไปว่า เอ้ย สมพงษ์เนี่ยมี ไม่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ แล้วทำไมอยู่ๆถึง ได้คิดแบบนั้นนะครับ ได้คิดว่าอยากจะมีกิจการนะครับ หรือลงในสตอรี่ว่าหาซื้อกิจการ หา อะไร หุ้นแบ่งปันของกิจการ ส่งออกนำเข้าของต่างประเทศนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มีทุนนะครับ ผมแค่มีความคิดนะครับ และขอยืมเงินต่างประเทศนะครับ ว่า อยากจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวสวนและเกษตรกรครับ ไม่ได้อยากจะไปมี ธุรกิจหรือ เป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับ เครื่องจักรหรือ สิ่งต่างๆที่มันไม่ใช่ของการเกษตรครับ ผมเนี่ยเน้นไปที่เรื่องราคาผลผลิตทางการเกษตรและทางไร่ หรือสวนยางพารานะครับ โปรดเข้าใจด้วยครับ และสิ่งที่ผมบอกว่าจะไม่มีชื่อใน ธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเดิมครับ ผมเนี่ยยังยืนอยู่ที่อุดมการณ์เดิมนะครับ ว่าผมเนี่ย ไม่ ไม่มีชื่อใน นั้นแน่นอนนะครับนะ ถ้าอาจจะเป็นไปได้ก็แค่เพียงผู้ดูแล ถึงแม้ว่าผมจะยืมเงินมาก็ตามนะครับ นะเพราะผมเนี่ยจะไม่ทำให้เป็นชื่อของผม ผมจะทำให้เป็นชื่อของ บุคคลที่เขาให้ผมยืมนะนะ นะแต่ผมรับผิดชอบเองครับตรงนั้นนะผมรับผิดชอบที่จะดูแลให้ และ ทำตามจุดประสงค์ที่ เจ้าของเงินเนี่ยเขาให้ยืม สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันมันยังไม่ได้ส่งมาถึงผมนะมันยังไม่มีเรื่องราวหรือ ข่าวสารอะไรมาถึงผมครับแต่ผมรับรู้ได้แล้วว่าต่างประเทศเนี่ยเขา ให้เขาให้ผมนะ แต่ผมรับรู้รับรู้ความรู้สึกแต่ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้นบุคคลที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องคัดค้านไปหรอกครับนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ คิด ที่จะหาความสุขสบายนะครับ แต่ผมคิดให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่แล้วก็ พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับเท่านั้นเองครับ ถ้าเกิด มีบุคคลที่ไปคัดค้านเรื่องนี้เนี่ยมัน มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเสื่อมเสียนะครับเสื่อมลงนะครับ เท่ากับว่า คุณเนี่ยกีดกันนะครับ กีดกันให้ไม่ให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาว ราคาผลผลิตที่ดีขึ้นไม่ให้มีฐานะ หรือ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ มันเสียใครครับถ้าไม่เสียตัวคุณนะครับบอกเลยครับ ผมเนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเสื่อมเสียนะ แต่คุณทำตัวคุณเองนะครับถ้าเกิดคุณส่งเรื่องไปคัดค้านต่างประเทศนะครับ คุณอย่าคิดว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่บอกชาวสวนเขาไม่บอกประธานสมาคม ชาวสวนเขาไม่บอก ประธานสมาคม พืชผักผลไม้เขาไม่บอกประธานสมาคม ชาวไร่ อ้อยชาวไร่มันสำปะหลังนะ ชาวสวนมะม่วงเขาก็ต้องบอกอยู่แล้วนะครับ นะ สิ่งต่างๆที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าผมอยากจะยก ระดับฐานะให้กับผู้ประกอบการในประเทศ ผมอยากจะทำให้กับ เจ้าหน้าที่มีรายได้เพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยง การทำธุรกิจสีเทา เราต้องยอมรับครับบางส่วนมันมีครับ ผมก็ยังยืนยันอุดมการณ์เดิมครับ ว่าผมยังอยู่แบบนั้นนะครับแต่จะอยู่แบบ เอกชนนะเอกชนที่ตัวผมนะครับ นะครับ ผมไม่อยากจะไปรับบาปกับสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ หัวหน้างานเนี่ยเขาควบคุมไม่ได้ครับอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาควบคุมไม่ได้ไปหมดหรอกครับนะถ้าเกิดผมไปสมมุตินะครับมีมี บุคคลเสนอให้ผมไปเป็นที่ปรึกษา ให้กับใครบางคนเนี่ยครับนักการเมืองเนี่ย มันบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขาไม่ทำให้ผม เป็นผู้บริสุทธิ์นะ ทำให้ผมเป็นคนรับบาปเนี่ยผมก็ทับไม่อยากไม่อยากเข้าไปยุ่งนะผมช่วยช่วยคิดแน่นอนครับนะ ถึงผมจะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ช่วยคิด ถึงผมจะไปอยู่ ประเทศไหนก็ตามเนี่ย ผมช่วยคิด ไม่ต้องกลัวหรอกครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าทำไมผมถึงต้องไปอยู่กับสินค้านำเข้า ของต่างประเทศครับ ราคาเนี่ย ผมอยากจะทำให้ราคามันดีขึ้นนะนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่มัน เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับรวยแล้วรวยอีกจะเอารวยนักหนาครับชีวิต ครับเอาไป ได้ไหมตอนที่เสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้ ผมไม่ได้อิจฉานะครับแต่ว่า แบ่งปันให้กับชาวสวนชาวไร่ หรือเกษตรกรบ้างครับ ผมคิดเนี่ยผักส่งออกอะไรเนี่ย ผมก็คิดนะแต่ผมติดต่อนักธุรกิจไม่ได้คุณก็ต้องสานต่อนะผมไม่ใช่เป็นคนวาดฝันนะครับ ผมวาดไว้ก็จริงแต่ถ้าคุณไม่สานฝันของคุณเองอ่ะ คุณก็ไปไม่ได้นะ มีบางคนพูดว่าผมเนี่ยเป็นแค่ คนวาดฝันนะครับก็ผมวาดนะครับผมวาดฝันแต่ว่าคุณเนี่ยต้องสานต่อฝันของของที่ผมวาดเนี่ย ให้ตัวคุณนะครับนะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นแบบนี้นะครับ และ เรื่อง ศาสนาเนี่ยอย่าเอาไปข้องเกี่ยวกับ เรื่องของผมนะนะอย่าเอาผมเนี่ยไป ไปพูดว่าผมเนี่ย ไปเชื่อชูศาสนานั้นไปเชื่อชูศาสนานี้อย่าครับผมเนี่ยเป็น จุดศูนย์กลางของความคิดนะครับการสร้างความปรองดอง ให้อยู่ร่วมกันแบบพี่น้องทุกศาสนานะครับ อุดมการณ์เดิมครับถึงแม้ผมจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับ เอกชนต่างๆเนี่ยผมก็ยังอยากจะไปหยุดสงครามสร้างสันติภาพแบบเดิมครับมันยิ่งไปง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ นะ สิ่งทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันมีคำตอบและเหตุผลครับผมไม่ได้หัน หรือผมไม่ได้เทไปทางไหนครับ ครับผมพูดมันเคยมีนะครับคำพูดว่า อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้อาจจะเป็นประธานาธิบดีก็ได้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่เราพูดเล่นนะครับ คุณอย่าเอาอะไรที่มันไป จริงจังเสียทุกอย่างกับคำพูดที่บางคำพูดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่บางคนเนี่ยมันส่งเรื่องไปแบบ เฮ้ยไม่มีความรู้เป็นนายกรัฐมนตรีพูดเวอร์ มันไม่ใช่ครับมันเป็นคำพูดที่พูดเล่นนะเข้าใจไหมครับ และ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนักการเมืองเนี่ยภาคใต้เนี่ยอย่ามาโทษผมว่า คุณพ่ายแพ้ไม่ได้เป็น ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับผมนะมันเกี่ยว กับการกระทำของตัวพวกคุณ นะและมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของผมแต่ถ้ามันเกี่ยวกับตัวเรื่องของผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้ครับ ผมจะเป็น จุดเปลี่ยนของ การพ่ายแพ้หรือการชนะได้ยังไงนะ ผมไม่ได้ไปเชิดชูพรรคนั้นหรือพรรคนี้นะครับนะ แต่ การกระทำของพวกคุณมันอาจจะทำให้คุณแพ้เองนะครับ อย่ามาโทษผมครับ ผมรู้ว่า มีบางคนเนี่ยสสภาคใต้เนี่ย บางคนเนี่ยนะไปใส่ร้ายผมว่าเอ้ยเป็นพวกผมนี่แหละทำให้ เขาเนี่ยพ่ายแพ้ มันไม่ใช่ครับนะ มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ตัวผม มันมันอยู่ที่พวกคุณนะคำพูดของพวกคุณหรือเปล่าคำพูด ความจริงใจที่พวกคุณทำให้เขาเห็นหรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำให้กับเขาไหม นะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มัน อยู่ที่ตัวเราทำเองด้วยนะ นะ ผมยังอยู่ตรงนี้ได้นะ มันไม่รู้จะพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยคำความคิดที่มันอยากจะพัฒนาเนี่ยมันพูดออกไปหมดแล้วเข้าใจไหมนะ เหลือแต่การกระทำที่พวกคุณเนี่ยยังไม่ให้ผมเป็นเป็นเป็นคนพิสูจน์ นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะไปพิสูจน์กับหน่วยงานราชการด้วยซ้ำนะครับ แต่คุณพยายามใส่ร้ายป้ายสีผมครับมันไม่ผิดหรอกครับที่ผมจะเปลี่ยน ไปอยู่กับเอกชนนะไปแบบ เอกชนนะครับ ด้วยตัวผมเอง เพราะตัวคุณหรือเปล่าไม่ยอมให้ผมพิสูจน์ตัวตนครับ มันถึงเวลานี้แล้วเนี่ยอย่ามาบอกว่าผมเนี่ยไม่ยืนไม่ยืน หยัด และเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำไม่ทำตามคำพูดนะครับ มันไม่ใช่หรอกครับ นะ ผมดูแล้วไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณไม่ได้มีความยุติธรรมให้กับเรื่องราวต่างๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีความยุติธรรมให้กับเรื่องราวต่างๆบ้างเนี่ยผมก็คงไม่จะ พูดแบบนี้ และคิดออกมาแบบนี้นะครับนะ ผมไม่อยากจะพูดหรือต่อว่าใครครับ สังคมทั่วโลกเนี่ยมองเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่อยากจะออกมาพูดแบบนี้ แต่ผมอยากจะเตือนว่า สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ย มันทำให้กับ เพื่อนๆพี่น้องของพวกคุณที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยที่เป็น สหายของพวกคุณหรือ เป็นบุคคลที่คุณเคารพและความนับถือเนี่ยรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ผมก็กราบขอโทษนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ นะครับ ที่เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแทนบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับนะ ไม่อยากจะบอกว่าให้โอกาสบุคคลเหล่านี้นะครับ เพราะบุคคลเหล่านี้สมควรได้รับโทษอยู่แล้วมันหนักเกินเยียวยานะครับ มา ทำร้ายและย่ำยีความคิดดีๆแบบนี้ไม่ได้ครับคุณไม่ใช่ย่ำยีอย่างเดียวครับคุณทำจน คุณไปทั่วเข้าใจไหมครับ คุณเหมือน ทำเรื่องราวไป ไปกลั่นแกล้งคนมากมายนะครับ นะ เพราะฉะนั้นมันมันผิดที่ตัวคุณนะครับ ไม่ใช่ผิดที่ตัวผมนะครับ <coughs> ผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ไม่รู้จะอธิบายอะไรครับ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ย ถึงผมไม่ออกมาอธิบายเนี่ย เขาก็อธิบายแทนผมไปแล้ว นะครับ แต่ผมออกมาอธิบายเนี่ย ก็อยากไปรู้ว่าผมเนี่ย รับรู้นะครับว่าสิ่งที่มีคนคัดค้านไว้เนี่ยว่า เอ๊ะ ทำไมสมพงษ์เปลี่ยน อุดมการณ์เปลี่ยนความคิดใหม่ ผมยังเป็นเหมือนเดิมครับนะ ผมไม่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ ผมให้คนอื่นดูแลครับนะ ไม่ใช่พี่น้องผมครับ นะ สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมก็ต้องรับฟัง คำพูดที่ผม ผมยืมเงินเขามาครับ ถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับ เขาให้ผมยืมเงินเนี่ย ยืมทรัพย์สินมาลงทุนเนี่ยครับ ผมก็ต้องฟังเขาว่าเขาจะต้องการจุดประสงค์อะไรนะครับ นะ ถ้าเขาอยากให้ผมเป็นเจ้าของธุรกิจ ผมก็ต้องเป็นครับ เข้าใจไหมครับ ผมก็ต้องทำตามคำพูดของเขา นะ ผมจะไป พูดอะไรได้ครับ นอกจากคำว่าผมให้คนอื่นดูแลได้ไหมนะ ผมอยากจะทำให้คุณเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะทำ <laughs> และสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เด็กกำพร้าและ พ่อแม่พี่น้องที่มีฐานะยากจนเนี่ย ผมยังอยากจะช่วยเหลือเหมือนเดิมนะครับ นะ ไม่ต้องห่วง ผมไปเอกชนเนี่ยผมอาจจะช่วยเหลือได้มากกว่าเดิม นะ มันเป็นอะไรที่เข้าใกล้และใกล้ชิดกับผู้ประกอบการ ธุรกิจส่งออกได้ดีกว่า ใกล้ชิดกับดาราระดับประเทศได้มากกว่านะ ผมพูดภาษาไม่เป็นก็จริงครับ แต่ผมหาคนพูดได้แล้วครับนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสืบประวัติผมอะไรให้มันมากมายครับ ยิ่งคุณสืบประวัติผมเนี่ย ประวัติของคุณก็ยิ่งถูกล้วงออกมาเรื่อยๆครับ สิ่งที่เสียเนี่ย ตัวคุณมากกว่า นะ ผมไม่อยากเอ่ยถึงว่าใครนะครับ พ่อแม่คุณ เขาจะเสียใจไหมนะ กับสิ่งที่ลูกเขาทำ นะ เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรเนี่ย คุณก็นึกถึงหน้าตาพ่อแม่คุณด้วยนะครับ นะ ว่าพ่อแม่คุณเนี่ยมีฐานะ มียศตำแหน่งอะไรนะครับ ทำหน้าที่อะไรอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมเนี่ย ไม่มียศตำแหน่งอะไรใดๆนะครับ ญาติพี่น้องผมก็เป็นชาวสวนครับ ไม่ได้มีเคย ไม่ได้เคยไปกลั่นแกล้งใคร เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นประวัติที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่เคยกลั่นแกล้งใครนะครับ และไม่เคยไปข่มขืนย่ำยีใครนะครับ ไม่เคยไปข่มขืนรุมโทรมใครนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรังเกียจที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าทำสิ่งที่ผมทำสิ่งไม่ดีเนี่ย ผมพูดออกมาหมดแล้ว ผมเขียนไว้หมดแล้วใน Facebook ผมนะ ผมยอมรับผิดกับตัวสิ่งที่ผมทำ ผมไม่ได้ยอมรับผิดกับ ให้ดูดีหรอกครับ ผมยอมรับผิดกับพระเจ้า รับผิดกับพระเจ้า ทำให้พระเจ้าเห็นว่าผมกล้าที่จะยอมรับผิดให้บุคคล ทั่วโลกเลยเป็นพยาน นะ เจ้าก็เลยให้โอกาสผมนะครับ ให้ผมได้มีชีวิตใหม่ นะ ให้ผมกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ใหม่ คำสอนทุกศาสนาเนี่ยสอนไว้แบบนั้นไม่ใช่เหรอครับ ดังนั้นจะทำอะไรเนี่ย ต้องให้นึกถึงคำสอนของโรงเรียนด้วยนะ ทุก โรงเรียนเนี่ยสอนหมดนะเรื่องศาสนาครับไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตาม คริสต์ศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธ สอนหมด นะ สอนทุก คาบทุกชั่วโมงเรียนนะ แต่ละ มันจะมีคาบเรียนวิชาศาสนาเนี่ยอยู่แล้วนะครับในหลักสูตรการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น เด็กๆที่เรียนเนี่ยเขาฟังนะครับ เราเนี่ยอยู่ที่เนี่ยเราก็จะทำให้ เด็กๆต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเราเนี่ยเป็นคน ใจดำใจดำเรื่องอะไรครับคุณไม่ได้มาบริจาคให้กับผมแต่คุณไปคัดค้านผมเนี่ย เพื่ออะไรครับ นะ ผมไม่ได้ขอทรัพย์สินคุณด้วยซ้ำครับแต่สิ่งที่คุณทำคือคือคุณไปคัดค้านทำไม นะเด็กๆต่างประเทศเขางงนะครับนะ และสิ่งที่ผมยืนหยัดว่าผมจะทำให้กับกลุ่มก่อการร้ายผมก็ทำไปแล้วครับ ผมไม่ได้วาดฝันนะครับผมเสนอไปแล้ว <coughs> จะบอกว่า ประมุขของประเทศเนี่ยไม่รับรู้ไม่ได้อ่านใน Facebook ไม่ได้อ่านใน YouTube ไม่ดูไลฟ์สดเป็นไปไม่ได้ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นการทำงานของพวกคุณครับ <coughs> ว่าพวกคุณเนี่ยจะพิจารณากันยังไงสนับสนุนไหมนะถ้าคุณไม่กราบทูลไปเนี่ยพระองค์ก็จะตรัสมายังไงนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำครับ ใครเป็น หัวหน้าฝ่ายพัฒนาก็ทำไป ผมก็ยินดีด้วยครับขอบคุณอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีครับก็ทำงานไปนะครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่อะไรครับแต่ถ้าผมเห็นอะไรมันปิดหูปิดตาผมก็บอกนะ ผมจะไม่ต้องบอกครับถ้าไม่บอกผมบาปนะ เอางี้ดีกว่าครับนะ ผมเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นหน่วยงานราชการใดๆนะครับถ้าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องโกหกไปต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีความผิด นะครับยิ่งถ้าส่งไปที่ คนที่เขามีนะหน้าตาฐานะหน้าตาในสังคมเนี่ย ต่อให้ส่งให้คนไหนก็ต้องเอาผิดครับมันดู ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันดูเป็นคนโกหกหลอกลวงครับถ้าไม่เอาผิด คิดเท่านี้พอนะครับ หัวใจผมเนี่ยยัง love สเปนครับรักในการช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณครับตัวอย่างที่ดีจากต่างประเทศที่ทำให้ผมเห็นจากความรู้สึกนะครับ ผมรู้ได้ว่า ให้แน่นอนฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับสิ่งต่างๆที่ผมพูดเนี่ยอย่าเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้สืบหาความจริงก่อนวิจารณ์นะครับ นะครับ เชื่อในสิ่งที่ผมพูดเรื่องดีๆครับอย่าไปเชื่อในสิ่งที่ผมพูดเรื่องไม่ดีนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับบ๊ายบาย thank you take care for you ขอบคุณรอยยิ้มจากใครสักคนนะครับจากต่างประเทศนะครับ I miss you รักครับ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉัน